สวัสดีครับ วันนี้พามา ไหว้อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับ ที่ตรงเชิงดอยสุเทพนะครับ ตรงทางขึ้นนะครับที่เป็นจุด ตรงอนุสาวรีย์แห่งนี้เป็นจุดที่ ลงจอบแรกนะครับ ในการสร้างทางขึ้น พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นทาง ขึ้นใหม่นะครับ ทางสำหรับทางขึ้นโบราณนี่จะอยู่แถว หลังมหาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ อันนี้ ตอนแรกก็เป็นแนวดำริของ หลวงศรีประกาศนะครับ แล้วก็เจ้าแก้วนวรัตน์นะครับ ว่าอยากจะสร้าง อยากจะเอาเสาไฟ ขึ้นไปบนดอยสุเทพเหมือนกัน ก็มาปรึกษา ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ก็ ครูบาก็บอกว่า ทำถนนขึ้นไปเลย โอ้ทั้งสองท่านก็ งงตกใจนะครับ ว่า ลำพังแค่ จะทำแนวเสาไฟขึ้นไปเนี่ยก็ ยังไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่านะแต่อันนี้ครูบาบอกว่า ทำถนนไปเลยเงี้ยก็ เขาก็ ถามย้ำนะครับ <laughs> เพื่อความมั่นใจนะครับว่า ทำได้จริงเหรือครูบาอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นเพราะว่า ตามประวัตินะครับ ก็ ครูบาท่านก็บอกว่าเอาเหอะ ทำสำเร็จแน่นอนว่างั้นสุดท้ายก็สำเร็จนะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ5 เดือนหน่อยๆนะครับ ก็ ผู้คนทุก สารทิศนะครับแห่แหนกันมานะครับ โดยไม่ต้องเสียเงินค่าจ้างอะไรนะครับโอ้โหมาด้วยจิตศรัทธาในตัวครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ สร้างเมื่อปี ปลายปี77นะครับ 2477 จนเสร็จ 2478 นะครับ เดือนเมษายนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนหน่อยๆนะครับ ก็สำเร็จ โอ้เป็นอะไรที่เหลือเชื่อนะครับ เป็นพระบุญบารมีของ ครูบาเจ้านะครับ ทุกวันนี้ก็มีลูกหลานนะครับ ก็มาเดินทางมากราบไหว้นะครับ อนุสาวรีย์ครูบาเป็นประจำนะครับ ก็ เชิญชวนเพื่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นดอยสุเทพมาก็แวะ ไหว้ขอพรนะครับ ตรงอนุสาวรีย์ครูบานะครับ ก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ กับตนเองนะครับ และครอบครัวนะครับ ก็ วันนี้ก็ พาเพื่อนมา รับชมแล้วก็มี เท้าความถึง ประวัติบ้างนิดหน่อยเนาะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ